นี่เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่มาหัวหินแล้วต้องอยู่ใน list เราตลอดเป็นร้านข้าวเหนียวมูนหน้าต่างๆค่ะที่ซ่อนตัวอยู่ในตลาดโต้รุ่งหัวหินแต่ว่าเป็นตลาดตอนเช้าไม่รู้ว่าเป็นร้านในตำนานไหมแต่คุณป้าบอกว่าขายมาตั้งแต่สมัยสาวๆข้าวเหนียวมูนของคุณป้ามีให้เลือกหลายหน้าแห้งกุ้งสังขยากอยกระฉีกเจ้าตาลแต่อันที่เราชอบเป็นการส่วนตัวเลยก็จะเป็นสังขยากับปลาแห้งเราไม่แน่ใจนะคะว่าทางตรงนี้เรียกว่าทางไปไหนแต่ว่าปากซอยเขาจะมีร้านกุ้ยช่ายกับร้านขายกล้วยปิ้งคือพอเดินเข้ามาก็จะเห็นกะละมังที่ใส่ไว้ในข้าวเหนียวมูนตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ขนมข้าวเหนียวมูนต่างๆเนี่ยเขาจะขายแค่ห่อละ20นะคะไปสั่งกับคุณป้าเขาจะมีความแบบพูดจาแบบกระชับกระฉับกระเฉง
จะ ไม่ เขา ปลา ขนม เวลา
feel คนถิ่นสุดๆเลือกหน้าต่างๆได้เสร็จแล้วคุณป้าเขาก็จะตักใบตองใส่ลงไปในข้าวเหนียวตามด้วยหน้าที่เราเลือกนั้นก็ห่อเลยค่ะ
พอ เลือก
แล้วก็ใช้ไม้กลัดแบบโบราณสิ่งที่ทำให้เราติดใจและดึงเรากลับมาทุกครั้งเลยก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนของคุณป้านี่มันหอมแล้วก็ข้าวเหนียวนุ่มนิ่มอ่ะซึ่งคุณป้าบอกว่าสาเหตุที่มันนิ่มขนาดนี้ก็เพราะว่าคนแก่ทำไม่ค่อยมีแล้วก็เลยทำสนอง
คือสิ่ง นี่แหละ ฟัน
need ตัวเองไปด้วยเลยอีกหนึ่งหน้าสังขยาคือที่สุดอะหวานกำลังดีไม่หวานแหลมไม่บาดคอกินกับข้าวเหนียวคือเข้ากันมากเข้ากันดีเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันหน้าหนึ่งที่เราชอบมากก็จะเป็นปลาแห้งค่ะ
หนึ่ง กิน อีก
คุณป้าเขาจะใช้เป็นข้าวเหนียวมูนสีเหลืองแห้งหอมมากแล้วก็มีความเค็มๆนัวๆกินคู่กับข้าวเหนียวมูนอร่อยข้าวเหนียวมูนของคุณป้าเขามีหลายสีเลยอ่ะมีเป็นข้าวเหนียวดำก็มีในส่วนของหน้าอื่นๆนะคะ
ปลา คือ ใน
ก็คือแล้วแต่คนชอบเลยเราด้วยความที่อาจจะเป็น
แต่
generation ที่ยังไม่ค่อยเข้าถึงพวกกลอยกับกระฉีกสักเท่าไหร่คิดว่าคุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอาเนี่ยต้องชอบแน่ๆแต่จะบอกว่าใครที่สั่งหน้าจาวตาลอ่ะคุ้มสุดได้ท็อปปิ้งมาตั้ง
แต่ เพราะนะ
3 อย่างงาจาวตาลแล้วก็มะพร้าวน่าจะมาอุดหนุนป้าเป็นรอบที่3นะแต่เอาจริงๆนับเป็นแบบแค่
เรา
2 รอบก็ได้เพราะว่าตอนมารอบที่2อ่ะคุณป้าปิดถามคุณป้ามาให้แล้วว่าเปิดกี่โมงป้าบอกมาว่าเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงของหมดเป็นการเปิดร้านแบบสุ่มนะคะเพราะว่าคุณป้าแก่แล้ววันไหนมีแฮงก็มาเปิดวันไหนไปหาหมอหรือไม่สะดวกก็อาจจะเป็นไงล่ะแบบใหม่สไตล์ดั้งเดิมสุดๆร้านคุณป้าน่าจะมีคนชอบกินเยอะรูปดาราเต็มไปหมดเลยใครที่เคยกินแล้วมายืนยันความอร่อยให้คุณป้าหน่อยคอมเมนต์คุยกันได้ค่ะหรือใครที่อยากกินก็กด
เพราะว่า เรา คุณ จะ เปิด ปิด เรา ใคร คอม
save กดแชร์กดติดตามแล้วไปกินข้าวเหนียวมูนของคุณป้ากันได้เลย